ระบุแค่อายุและเพศเท่านั้นนะคะ
อันนี้ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องเยียวยา
ค่ะ
ครับเพราะว่าพอหลังจากที่จะสามารถฟ้องศาลเพื่อให้ มีการ มีผลคดีชนะแล้วให้โรงงานเนี่ยแต่ค่าเยียวยาได้หรือไม่เขาก็บอกว่าโรงงานเนี้ยมันเป็นโรงงานที่ในเชิงกฎหมายเนี่ยผิดอยู่แล้ว นะครับแต่อยู่ดีๆโรงงานที่ผิดที่มีคำสั่งให้แก้ไขเนี่ยดันไฟไหม้ขึ้นมา
ค่ะ จะทำยังไงกันต่อ
อาจจะทำยังไงกันต่อ
เหมือนเป็นปัญหาทับ
ฉบับที่เราเขียนมาเนี่ยนะครับจะผ่านตาและคุณพิธาอ่านทั้งหมดตอนนี้เรามีอยู่เนื่องจากเวทีเป็นเวทีประชาคม เป็นข้อเสนอเดียวกับที่ยื่นต่อนายก ใช่ไหมครับ
เมื่อ2 วันที่แล้วให้กับท่าน หัวหน้าพรรค และก็คณะสสของพรรคก้าวไกลครับ
ประธาน
เดี๋ยวทางด้านกำนันจะเดินไปทางด้านนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ยื่นด้านหน้า
โอเค เอาอีกฉบับไป
อันนี้เป็นข้อเสนอเดียวกับที่ยื่นท่านนายกไหมครับกำนันเชิญครับ เปิดไมค์ให้กำนันหน่อยครับ
ก็ฉบับเดียวกันนะได้เซ็นนะคะเดี๋ยวเราจะให้ท่านสสได้เป็นคนอ่านผ่านสื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะข้อเรียกร้องทั้งหมดที่ชาวบ้านเราพูดเมื่อกี้นี้นะคะเพราะวันนี้ก็ประมาณตั้งแต่วันที่ 22 ก็ประมาณกี่วันแล้วอะเกือบครึ่งเดือนแล้วอะก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะ เลวร้ายขึ้นนะคะเราไม่อยากขาย เป็นคนตำบลหนองบัว ห่างๆบางบุตรเนาะเป็นคนจังหวัดระยองถ้าไม่ช่วยคนระยองแล้วจะช่วยใครต้องเหมือนกำลังหาเสียงยังไงไม่รู้ พูดแล้วรู้ตื่นเต้นตอนนี้สักยันต์ป้องกันตัว เหมือนที่ครูพูดโรงเรียนจะเปิดวันที่ 16 ขอพูดนิดนึงนะนี้พอแต่พวกกูจะตายแล้ว ใช่ไหม แค่นี้ ท่านสส ฝากด้วยแล้วก็อ่านตามนี้ชาวบ้านจะต้องจะได้เข้าใจ
ทีนี้คิดว่าพอสมควรนะครับเดี๋ยวในช่วงหลังจากนี้ถ้าใครมีอะไรก็ได้แต่ว่าคุณพิธาได้อ่าน ทั้งทุกฉบับนะครับที่พี่น้องเขียนมาแล้วก็ได้ฟังมา
เมื่อกี้ก็ได้ทักทายกันสักเล็กน้อยแนะนำกันไปแล้วนะครับแต่ว่าที่ต้องการที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เปิดใจแล้วก็พูดให้เราฟังเพื่อที่จะได้ละ จมูกก็ได้กลิ่นเหมือนกันละมันถึงจะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจจริงๆว่าเป็นยังไงนะครับคงจะใช้เวลา 10-15 นาทีในการสรุปความเข้าใจผมให้พี่น้องฟังว่าผู้แทนของท่านเนี่ยไม่รู้ว่าท่านเลือกหรือไม่เลือกผมแต่ว่าเข้าใจ ก่อนที่จะบอกว่าจะทำอะไรให้พี่น้องเนี่ยขอแสดงความเข้าใจก่อนว่าที่ระยองนี่เรื่องมันเป็นยังไงบริษัทนี้ 53 ใช่ไม่ใช่นะครับได้ใบอนุญาตตอนคสช.ปี 59 ที่บอกว่าถ้าเป็นโรงงานกำจัดขยะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทคุณก็มีโรงงานประเภทนี้ได้ในปี 59 ทำให้โรงงานนี้ได้ใบอนุญาตปี 60 ใช่ไม่ใช่ มีมูลนิธิเอิร์ธพิดาของเราอยู่ข้างหลังนี้สู้อยู่กับชาวบ้านมาตั้งแต่ คือพวกคุณมานั่งรอมารอฟังผม ต้องให้เกียรติพวกคุณ คือผมต้องทำการบ้านมาก่อน รู้เรื่องห้าโกดังเข้ามาจากตอนนี้ติดอยู่ที่ธนาคารอิสลาม ก่อนที่จะมาตรงโกดังนี้ เป็นมาจากธนาคาร คนที่อยู่ในบริเวณรอบนี้เนี่ย โรงงานนี้ตั้งมาตั้งแต่ปี 53 เนี่ย เคยไฟไหม้มาก่อนไหมเรื่องปัญหาเรื่องกลิ่นมีปัญหาเรื่องน้ำพอสสเข้าไปได้อาทิตย์หนึ่งมันไหม้เลยใช่ไม่ใช่ น่ากังวลแค่ไหนเพราะทุกวันนี้โรงงานไฟไหม้กันเป็นประจำอยู่หลายจังหวัดมันก็มีความน่ากังวลอยู่แต่เฉพาะเจาะจง ที่ระยองแห่งนี้เมืองอะไรที่มันเป็นน้องอย่างนี้กับอะไรที่มันเป็นสารเคมีแบบนี้มันไม่ควรที่จะอยู่ด้วยกันถูกไหมโรงงานที่มีสารเคมีเยอะแต่เพราะมีรัฐประหารเกิดขึ้นแบบนี้มีคำสั่งแบบนี้ทำให้มีได้รับใบอนุญาตทำแบบนี้ทำให้มันกลายมาเป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้ คุณก็ต้องแก้อีกถูกไหม คราวนี้เรื่องน้ำเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวหน้าฝนกำลังจะมาแล้วถ้าเกิดพี่น้องประชาชนลองคิดดูว่าถ้าเกิดฝนมันตกหนักๆขึ้นเนี่ยที่ระบายน้ำ แล้วมันมีบ่อน้ำแล้วมันมีคนพี่น้องได้ข่าวว่าเป็นพี่น้อง3 คนทำบ่อปลาอยู่ใช่ไหมลุงที่ลุงเล่าให้ผมฟัง แล้วน้ำที่จะเข้ามาถึงโรงเรียนน้ำใต้บ่อน้ำบาดาลที่โรงเรียนหนองพะวาเคยใช้แล้ว